สวัสดีครับ อีสานบ้านกุดบากครับผมบ่าวซิดผู้นี้ครับมื้อนี้ก็เจอกันตอนเช้าครับพี่น้อง ดอกแรกของมื้อนี้ครับสองดอกแรกครับพี่น้องบ่คิดว่าสิยังหลงเหลือให้เก็บครับเฮ็ดก่อครับ เก็บมื้อนี้ก็สิเป็นการเก็บใส่ถุงมาแล้วพี่น้องเลยมาบ่บ่ได้ตั้งโตครับบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเบิ่งเฮ็ดครับพอดี เห็ดไข่จูมน้อยครับ โอ้ยังหลงเหลือให้อยู่เห็ดไข่ก็ได้ ช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง โอ้ยังหลงเหลือพอได้เก็บอยู่พี่น้องเลย ดอกนี้จูมครับ จูมหนึ่ง สองดอกครับผม มื้อนี้ก็เป็นการเก็บใส่ถุงครับพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ตั้งใจว่า สิมาหาเฮ็ดได้ ความตั้งใจคือว่าสิมาก้านเขียดแม่นาวครับ หาอะไรเจอก็เก็บครับบัดนี้ จูมนึงครับ งามๆเลยพี่น้องเลย จูมนี่ เห็ดไข่จูมนึงครับ อันนี้เป็นส่วนที่ เฒ่าทิ่มครับพี่น้องเพราะว่าบ่ได้มาหลายมือครับ จูมน้อยครับ อันนี้เสียหายแล้ว เก็บเห็ดมาก็เจออีกแล้วครับพี่น้องของหายากราคาดีอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ โอ้ อืมสวยด้วยครับ เห็ดไข่อีกจูมน้อยนึงครับ นี่ละที่เก็บมื้อนี้ครับ ได้เก็บใส่ถุงครับเพราะว่าบ่ได้เตรียมกระยังมาครับมื้อนี้ เห็ดไข่อีกหนึ่งดอกครับ โอ้ลี่เกิดขนาดนี้ พอดีงามครับพี่น้อง พี่น้อง มาแล้วเจอแบบนี้สิเป็นตะเก็บอยู่บ่ครับ เบิ่งใกล้ๆครับ เห็ดบดครับผม ฝากไว้ก่อนเด้อ เห็ดบดสองดอกครับ อืมออกพอดีงามเลยแต่หาบ่หลายครับ เห็ดไข่อีกหนึ่งดอกครับ เอาได้อยู่ อีกหนึ่งดอกครับ เห็ดไข่ครับอืม จุ่มน้อยหนึ่งครับเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่อีกครับ โอ้ยดอกนี่ ฝนบ่ตกหนาแตกเบิดแล้ว เห็ดบดออกอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นเห็ดกระด้างแล้ว อันนี้ นี่อีกครับ ได้ตัวได้เขาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วเห็นแล้วก็เก็บแล้วครับ เห็ดบดเขาดอครับ ช่วงนี้ก็ออกสิบหลายดอกเห็ดบดก็ได้ ลูกน้องนี่ เห็ดบดครับ ส่วนข้างล่างนะเป็นเห็ดกระด้างแล้วโอ้ยออกแต่ยามใดเสีย อืม นี่อีกครับ อื้อหือ ยังอ่อนๆอยู่ นี่ก็อาจนี่ก็สิเป็นแก่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นแล้วก็ได้เก็บครับ เพื่อรอบหน้ามันสิออกอีกครับผม เห็นแล้วก็ได้เก็บนะครับพี่น้องเอ้ย ออกขยับแล้ว โอ้ โอ้ยเห็ดลักออกพี่น้องเอ้ย เห็ดบดลักออกว่าแต่บ่ออกครับ นี่แหละครับผลงานหามื้อนี้ครับพี่น้อง จะได้ทั้งเห็ดไข่เห็ด กอแดงกับเห็ดบดครับรวมกันครับมื้อนี้ผมว่ามาแบบบ่ตั้งใจ ว่าสิมาหาเห็ดครับ เผอิญเห็นก็ได้เก็บ ก็เลยได้เก็บใส่ถุงครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ยังเข้ามาให้กำลังใจ อีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวสิทธิ์ผู้นี้ครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ครับ ถ้าจะได้ก็ฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ยท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ